โอ้โหคูณ8แล้ว96 บาท ข้าวโพดทุกคนข้าวโพด ปึ๊บ270นานเพื่อน อึบอึบคูณไปดิ160นะ ว่ายังไงว่ายังไงว่ายังไงโอ้โห บิ๊กวินมานานเพื่อนได้เท่าไหร่เอ่ย
ฮัลโหลก็กราบสวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะเราก็เปิดมาที่เกม ตัวตุ่นนะคะในค่าย PG นั่นเองนะจ๊ะเพื่อนๆก็เรียกว่าอีตุ่นละกันนะ เนาะนะวันนี้เราก็เอาทุนมาที่ 1,000 บาทเหมือนเดิมเลยนะคะกับเกมนี้นะคะเราเล่นเป็นครั้งที่ 2 ได้แล้วนะ เพราะว่าเล่นรอบแรกก็ไม่เข้า free game ให้เรานะมาดูว่ารอบนี้จะเข้าอีกหรือเปล่าแต่ว่าแต่ข้างนอกแบบไม่ต้องเข้า free game นี่ก็แบบจ่ายหนักอยู่เหมือนกันนะคะเกมนี้นะวันนี้ขอไม่เน้นกำไรแล้วกันนะขอเอามันเล่นเอามันพอได้กำไร500หรือแบบ100 200 300เนี่ยก็พอแล้วนะคะทุกคนนะมาเพื่อนๆที่แบบว่าเข้ามาชมคลิปนี้นะคะเป็นครั้งแรกฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเราเลยนะจ๊ะส่วนเพื่อนๆที่แบบดูรีวิวแล้วนะคะอยากมาลองเล่นกับเราเนี่ยก็คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์นะกันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะปักลิงก์สมัครไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์เลยเพื่อนๆกดคลิกเข้าไปกันได้เลยนะจ๊ะสมัคร user ฟรีนะคะไม่ต้องฝากก่อนหรือแต่อย่างใดเลยนะคะทุกคนแล้วก็ฝากไม่มีขั้นต่ำด้วยนะจ๊ะโอเคไปที่เกมกันต่อนะคะ โอ้โหปั่นไปแป๊บเดียวยังไม่ได้กำไรให้เราเลยนะเมื่อกี้ก็เหมือนจะมีลุ้นฟรีเข้าแต่ก็ไม่เข้านะทุกคน เราเล่นมารอบหนึ่งแล้วไม่เข้าเลยแต่ว่าแต่ข้างนอกหนักอยู่นะคะเพราะว่าเล่นไปรอบที่แล้วได้มา 9,000 เลยนะจ๊ะทุกคน เข้าไม่เข้าก็ไม่เป็นไรวันนี้ขอปั่นเอามันก็พอนะคะอ่ะมาเฮ้ยโอ้โห มาอีกแล้วนะคะทุกคนมันมาให้ลุ้นแบบนี้แหละตลอดเลยนะแต่ไม่รู้ว่าแบบมันจะเข้าให้เราหรือเปล่านะ <coughs> โอเคได้มา12 บาทนะเพื่อน แต่ถ้าแตกแบบ ไหลกันติดๆอ่ะคูณมันหนักจริงนะคะเกมนี้ไม่จำเป็นต้องแบบเข้าฟรีก็ได้นะคะทุกคนแต่เข้าฟรีก็จะโอเคกว่าเนาะ ไม่รู้ว่าเล่นรอบนี้จะแบบเข้าฟรีหรือเปล่านะคะอยู่ว่างๆก็เลยมาลองปั่นเกมนี้เล่นๆดูนะคะเลยไม่เน้นกำไรสักเท่าไหร่นะเพื่อนๆเช้าๆแบบนี้นะคะตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงละ6 โมงได้ละ ทำอะไรเสร็จลงคลิปให้เพื่อนได้ดูก็น่าจะนู่นแหละ 8-9 โมงนะคะทุกคน ก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะจ๊ะโอเค มาอีกแล้วมาให้ลุ้นอีกแล้วนะคะเพื่อนๆนะอ่ะไม่เข้าอีกแล้ว โอ้โห เห็นไหมมันแบบมันก็มาให้เราลุ้นตลอดแหละแต่ว่ามันไม่เข้านี่เดี๋ยวประเด็น เข้ายากเข้าเย็นเหลือเกินนะคะฟีเจอร์เกมนี้คนอื่นเขาเล่นทำไมเข้าง่ายจังวะ ใครแบบลองเล่นเกมนี้แล้วแบบ เข้าฟรีเกมง่ายๆนี่คอมเมนต์บอกหน่อยนะเพื่อนๆคือแบบเราเล่นมาตอนนี้ได้ประมาณ3นาทีแล้วยังไม่เข้าเลยรอบที่แล้วก็เกือบ10นาทีก็ไม่เข้านะคะก็เลยพักดีกว่ามันมาแตกข้างนอกแล้วได้เกือบหมื่น แค่นั้นก็น่าจะพึงพอใจแล้วนะคะ วันนี้ขอไม่คาดหวังอะไรกับเกมนี้เยอะละกันเนาะเพื่อนๆเพื่อนๆที่แบบสนใจนะอยากเข้ากลุ่มโบนัสไทม์นะก็ คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์นะคะกันเข้าไปได้เลยเดี๋ยวเราจะปักหมุดลิงก์ไว้ให้นะเพื่อนๆก็กดคลิกเข้าไปกันได้เลยเนาะกดคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์นะคะแล้วก็แอดไลน์เข้าไปหาแอดมินขอกลุ่มกับแอดมินได้เลยนะคะ แอดมินใจดีมากจริงๆมา เข้าให้สักทีเถอะอยากเห็นฟรีเกม มากเลยโอ้โห ไปดี160ยังไงเพื่อนๆเพื่อนๆองุ่นกับแครอทคูณไป380 บาทนะทุกคนนะไปพื้นที่โล่งแล้วมาให้เราเถอะไวอีกตัวเดียวแค่นั้นเองโอ้โหไม่เข้า หุยไออันนี้เขาเรียกอะไรนะข้าวโพด ข้าวโพดมาใกล้ๆหน่อยสิ โอ้โหคูณ8แล้ว96 บาท ข้าวโพดทุกคนข้าวโพด ปึ๊บ270นานเพื่อน อึบอึบคูณไปดิ160นะคะ ว่ายังไงว่ายังไงว่ายังไงโอ้โห บิ๊กวินมานะคะเพื่อนได้เท่าไหร่เอ่ย เท่าไหร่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  mega win มาแล้วนะเห็นไหมมันไม่จำเป็นต้องเข้าฟรีก็ได้เกมนี้นะทุกคน นะเล่นง่ายๆเลยแต่ว่ามันหงุดหงิดอะมันมาให้ลุ้นแล้วไม่เข้านะมันก็หงุดหงิดนิดนึงแหละเนาะ นะคะโอเค ได้มา 1,360 บาทนะทุกคน เดี๋ยวจะขอปั่นขอกำไรสัก1,000ไปวันนี้นะคะไหนๆก็มาถึง900แล้วขอกำไรสัก1,000ไป จะได้หรือเปล่านี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน เราต้องไปลุ้นกัน อึ๊บ สวย72 บาทเพื่อนๆ โอ้โหองุ่นมา แอปเปิลเขียวโอ้โหแอปเปิลเขียวมาแค่3ตัวนะทุกคนมันต้อง5ตัวขึ้นนะเพื่อนนะ ปึ๊บ10 บาท อ่ะ เฮ้ยมาอีกแล้วนะทุกคนมาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้โห โอ้โหแม่งไม่เข้าแบบไม่เข้าให้เราเลยมาปั่นเบส40แล้วนะรอบนี้ขอเถอะกำไร1,000เดี๋ยวเลิกเล่นเลยนะทุกคนเอาแค่นี้พอวันนี้ขอขำๆ
เมื่อครั้งน้ำอีนางวิ่งเบาละจำได้ไหมเราก็ทุ่งหัวทะเล ให้พี่คนวิ่งให้อีนางคนส่งพอถึงสายเขาก็ติดลมคมเทไปตาม
อ่ะ44 บาท อย่างนั้นแหละ168หมดหรือยัง แอปเปิลเขียวมา72 บาทนะคะทุกคน โอเคได้มา284 บาทนะคะทุกคนนะ ไปตอนนี้ก็คือกำไร 1,000 และเรียบร้อยเดี๋ยวขอปั่นเศษ36 บาทข้างล่างเนี่ยให้มันหมดแล้วก็จะเลิกเล่นนะถ้าเพื่อนๆนะคะชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเราเลยนะทุกคนเฮ้ยมันจะมาเข้าตอนเราเลิกเล่นหรือเปล่า ยังไง โอ้โห มาแบบล่อให้ดีใจนะทุกคนแต่ก็ไม่เข้านี่งงมากนะ
เว้ากูละธนูใบลานเสียงดังสนั่น
อ่ะ องุ่น สวย6 บาท เบ็ด4 บาทนะเพื่อนไป9 บาท60 สตางค์นะคะ มาหรือเปล่ามาหรือเปล่ามาหรือเปล่าอึ๊บอึ๊บโอ้โหข้าวโพดมายังไง โอ้โห ไม่มานะคะทุกคน มาปรับเบ็ด12 บาทกันสักหน่อย น่าจะไม่เข้าแล้วแหละนะเพื่อนๆก็อ่ะได้กำไร1,000ก็อย่างที่บอกไว้เลยนะคะว่าขอกำไร1,000เดียวพอวันนี้นะคะไม่ได้ก็คือเลิกเล่นนะคะทุกคนนะตอนนี้ก็ได้กำไรมาแล้ว 1,000 ก็พอแค่นี้แล้วกันเนาะกำไร1,000นี่ก็ถือว่าเยอะอยู่นะเพื่อนนะถ้าเพื่อนๆนะคะชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเราเลยเนาะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย